Hello สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องอาจารย์ barbiechisa นะคะ ใครที่แบบว่ายังไม่กดติดตามบาร์บี้ฝากกดติดตามด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์แบบ ความรักนะคะ การดึงแฟนเก่ากลับมานะ แล้วก็ twin flame soulmate นะคะ ก็ประชาสัมพันธ์แบบเร็วๆนะคะ ก็คือเราจะมีโปรทุกเดือนเนาะสำหรับเดือนนี้ 8.8 นะคะ บอกเลยว่า บาร์บี้จะปรับราคาขึ้นนะคะ ทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นเครื่องราง ดูดวง ผูกรักผูกจิต และอื่นๆอีกมากมาย ใครที่อยากได้ราคาเก่า ให้รีบทักภายในตอนนี้เลยนะคะ ตอนนี้เลยนะ แล้วเปิดบิลอะไรก็ได้ อย่างเช่นดูดวง เครื่องรางนะคะ หรือจะซื้อน้ำพริก หรือจะอะไรก็ได้ เป็นลูกค้าเก่าของเราคุณจะได้ราคาเดิม แต่ถ้าคุณไม่เคยมีประวัติในการเป็นลูกค้าเก่าของเราเลย คุณจะได้ราคาที่อัพขึ้นนะคะ แล้วก็เดือนนี้บาร์บี้ปล่อยให้เปิดผ่อน แล้วก็มัดจำด้วยสำหรับคนที่แบบอยากทำจริงๆ อยากผูกรักผูกจิตจริงๆ แต่ยังไม่มีงบเลย สามารถได้เป็นครั้งแรกและครั้งเดียวเท่านั้นที่บี้จะเปิดมัดจำแล้วก็เปิดผ่อนนะคะ ส่วนใครที่สนใจนี่เลยบาร์บี้ขอกินแบบสัก2ชิ้นเป็นธรรมเนียมของช่องเรา เป็นกากคุกนะคะ แล้วก็น้ำพริกกากหมูของคุณยายของบี้นะคะ ถ้าใครสนใจ อันนี้เป็นรสต้มยำบี้ขอกินต้มยำเพราะว่าบี้ชอบกินต้มยำมาก หม่าล่าต้มยำ ไข่เค็ม แล้วก็รสเผ็ดนะคะ รอเวลานี้มานานมาก เพราะว่าบี้กินคนเดียวอะตอน6กระปุกก็กินมาแล้ว ภายในเวลาแบบ2วัน มันอร่อยมาก แล้วมันเพลินมาก ไม่มีที่ไหนให้เยอะแบบเต็มกระปุกแบบนี้นะรสต้มยำคือโคตรอร่อย ทุกคนชิ้นใหญ่มากแล้วกรอบมาก ใครสนใจนะคะ ก็แอดไลน์มาได้นะ คุณเปิดได้หมดค่ะ เปิดบิลได้หมดเลย อยากจะมาอะไรก็ได้ แล้วหลายคนแบบเล็งผูกรักผูกจิตเอาไว้ก็ให้รีบเลยนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปดวงความรัก ชาวธาตุน้ำนะคะ วันที่8วันที่16ถึง31นะคะ เพราะว่าวันที่15พี่ทำไปแล้ว16ถึง31นะคะ มาดูกัน ธาตุน้ำนะคะ กรกฎมีนพิจิก ความรักของคุณเป็นยังไงบ้าง ช่วงสิ้นเดือนนะคะ ช่วงครึ่งหลังของเดือน ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก ความรักของคุณเป็นยังไงบ้าง เริ่มเลย ไพ่แต่งงาน7ดาบ คนรักเก่ากลับเข้ามานะคะ คนรักเก่ากลับมาบอกว่าเขาอาจจะแต่งงานหรือเขามีครอบครัวหรือเขามีแฟนไปแล้ว แล้วเขารู้สึกว่าเขาเลือกคนผิดนะคะ คนเก่าๆที่เคยทำให้คุณต้องเสียใจ แฮงแมน คนเก่าๆที่คุณลืมเขาไม่ได้ฝังใจแบบสุดๆแบบสุดๆไปเลยนะคะ คนที่คุณไม่คาดคิดว่าเขาจะกลับมา เขาน่าจะเหมือนแบบดูไปได้ดีในความรักครั้งใหม่เนาะ ดูแบบดูดีจังเลย ดูแบบ ดูรักกัน ดูหวานชื่น ดูไม่น่าจะแบบว่ากลับมาหาคุณแล้วนะคะ และเขาก็กลับมาเนาะ แต่จะบอกว่าคนคนนี้นะคะ ถามว่าเราจะเช็คพลังงาน โอ้โห แมวพี่นี่สร้างตำนานจริงๆ แป๊บนึงนะทุกคนนะ แป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะ มาแหละ คือนอกจากบางคลิปน้องจะมาออกหน้ากล้องด้วย ล่าสุดล้มไฟห้องแล้ว ปวดหัวมาก ต่อนะคะ ก็คือถ้าเราจะรู้ว่าคนไหนกลับมาใช่ไหม ก็คือคนที่เคยโกหก ปิดบังซ่อนเร้น สตรอเบอรี่ใส่เรา คนที่ทำให้เราเสียใจสุดๆ แต่ก็เป็นคนที่เรารักมาก แล้วก็ฝังใจแบบสุดๆนะ บี้ไม่รู้ว่าไฟบี้จะล้มใส่หัวบี้อีกเมื่อไหร่นะ โอเค ก็นั่นแหละค่ะ คนที่ห่างกันไปไกลแล้ว คนที่แบบว่าโหไม่คิดว่าเขาจะกลับมานะคะ สุดท้ายเขาก็จะกลับมา ในคำพูดที่ว่าเขาไม่ได้มีความสุขกับคนของเขานะคะ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะเลิกกับคนของเขานะคะ อันนี้ย้ำอีกทีนึงเนาะ เขากลับมาด้วยคำพูดที่ว่าเขาไม่ได้มีความสุขกับคนที่เขาเลือก แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะเลิกกันนะจ๊ะ ทีนี้ให้ระวังคุณจะกลับไปมีความสัมพันธ์ 18 บวกกับคนคนนี้ มีโอกาสนะคะ มีโอกาสที่คุณจะกลับไปมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งความสัมพันธ์ 18 บวกกับคนคนนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ มาดูกันต่อนะ มาดูกันต่อนะคะ มาดูกันต่อนะ Ace of Swords นะคะ ทีนี้ สิ่งที่จะจัดการกับสถานการณ์ situation นี้ได้นะคะ นั่นคือการที่คุณน่ะ เด็ดขาดนะคะคือคุณต้องเด็ดขาดกับเขา แต่พี่บอกเลยว่าคุณไม่ได้เด็ดขาดขนาดนั้นเนาะ ถ้าเป็นแฟนเก่าคนอื่น หรือคนรักเก่าคนคุยเก่าคนอื่น คุณอาจจะเด็ดขาดได้ แต่คนคนนี้นะคะ ต้องยอมรับเลยว่าคนคนนี้เขาค่อนข้างที่จะ มีอิทธิพลทางด้านจิตใจกับคุณมากๆนะคะ คนคนนี้ค่อนข้างมีอิทธิพลต่อจิตใจของคุณมากๆ คุณรู้สึกแบบ เพลงนี้เลย ในวันนี้ที่ฉันเห็นเธอ ความเข้มแข็งมันก็ละลายยิ่งเธอบอก ให้เราเป็นอย่างเดิมได้ไหม ชื่อเพลงอะไรวะ ยอมตั้งแต่หน้าประตู คุณแบบ แค่คือคุณยอมกลับไปเลยแบบแต่งค่ะ แบบตั้งแต่ที่เขาทักมาเลยแบบว่าแต่งค่ะ แบบ คุณรอการกลับมาของเขามานานมากๆนะคะ แล้วก็ไม่ว่าสถานการณ์ระหว่างคุณกับเขาจะเลิกกันไปสักกี่ปี หรือว่าไม่ได้คุยกันหรืออะไร คุณก็ยังรักคนนี้หมดหัวใจนะคะ เผลอๆบางคนอยากจะผูกจิตกับอาจารย์ด้วยซ้ำนะคะ ถ้าสถานการณ์คนรักเก่าของคุณกลับมาแล้ว คุณสามารถที่จะมาผูกจิตได้นะคะก็จะช่วยได้ถ้าเขาเป็นคู่ของคุณนะเนาะ ทีนี้ ถ้าคุณอยากจะตัดปัญหาเรื่องของรักสามเศร้าออกไป คุณก็แค่ตัดใจ คุณก็แค่บอกเขาไปเลยว่าไม่ ฉันไม่กลับ แต่สิ่งที่บี้รู้นะคะ สิ่งที่บี้รู้คุณไม่น่าจะทำอย่างนั้น คุณไม่น่าจะทำอย่างนั้น คุณน่าจะแบบ แต่กลับค่ะ กลับค่ะ แต่งค่ะ แน่นอน กลับแน่นอนนะคะ มีแนวโน้มสูง โอ้ my god มีแนวโน้มสูงนะคะว่าบี้ไม่สามารถที่จะ control น้องแมวได้จริงๆนะทุกคนนะ มีแนวโน้มสูงว่าเขาคนนี้นะคะจะคบซ้อน2คน เขาจะคบคุณแล้วก็คบอีกคนหนึ่งในขณะเดียวกันด้วย แล้วมีโอกาสที่คุณจะเป็นคู่กับเขาไหม ก็มีโอกาสนะคะ ก็มีโอกาสอยู่นะ เพราะว่าไพ่ขึ้นไพ่ราชินีถือดาบแล้วก็ราชาดาบ เพียงแต่ว่าอาจจะเป็นคู่ที่แข็งๆต่อกันนะคะ ไม่ได้พูดความจริงมีอีโก้ค่อนข้างมากนะจ๊ะ แต่ทีเนี้ย มันมีอยู่2ประเด็น ถ้าเขากลับเข้ามาแล้วคุณไม่เล่นด้วย เขาก็จะไปเลยนะ ถ้าเขากลับเข้ามาแล้วคุณไม่เล่นด้วย เขาก็จะไปเลย แต่ แต่ถ้าเขากลับเข้ามาแล้วคุณเล่นด้วย ก็เลยตามเลยค่ะ ก็เลยตามเลย และถ้าคุณมี 18 บวกสัมพันธ์ต่อกันบี้บอกเลยนะคะ ตัดไม่ขาด คุณก็จะดึงเขากลับเข้ามาในรูปรักสามเศร้าแบบ 100 ล้านเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นคุณต้องถามตัวคุณเองก่อนว่า คุณจะเอายังไงกับคนคนนี้ ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะบี้พูดตรงๆเลยนะ คุณอยู่ได้โดยที่ไม่มีเขา คุณไม่ตายนะคะ คุณอยู่ได้โดยที่ไม่มีเขา คุณไม่ตายนะ ถ้าคุณจะแบบว่าไม่เปิดโอกาสให้เขา มันไม่ตายจริงๆ เพราะว่า ในท้ายที่สุดแล้วอ่ะ ก่อนหน้านี้ที่เขายังไม่กลับมา คุณก็อยู่ได้ แต่คุณจะตายก็ตอนที่คุณเปิดโอกาสให้เขาเข้ามาแล้วความสัมพันธ์มันไม่ชัดเจน แล้วคุณก็กลับไปตกหลุมรัก คุณก็กลับไปอยู่ใน situation หรือสถานการณ์ที่มันเจ็บปวดอยู่เหมือนเดิมเนี่ย คุณกำลังจะตายนะคะ แต่ถ้าคุณคิดว่าคุณจิตแข็งอาจารย์แบบ ไม่ตายหรอก คือแบบเรื่องแค่นี้กระจอกแมวมาก คือแบบ ฉันสามารถที่จะแบบว่า จัดการนะคะ ในเรื่องของสถานการณ์ได้ แบบอาจารย์ไม่ต้องเป็นห่วงใดๆ เชิญ เชิญ ถ้าเธอคิดว่าเธอทำได้ ถ้าเธอคิดว่าเธอแบบ สามารถจัดการได้ แต่ร้อยทั้งร้อยฉันรู้สึกว่าเธอกลับไปหลงเขาหนัก แล้วเธอก็จะอยากได้เขาเป็นคนของเธอนะ ทีเนี้ยแหละ เรื่องวุ่นวายกำลังจะบังเกิดนะจ๊ะ โอเค ทีนี้เรามาถามกันนะคะ ว่าคนที่คุณนึกถึงอยู่นะคะ เขารู้สึกยังไง คนที่คุณนึกถึงอยู่เขารู้สึกไง เมื่อกี้ว่าวี่ไม่ได้คันจักรแลนะ มันมีอะไรติดอยู่ตรงนี้ เอาตามตรงนะ เขาเจ้าชู้ เขาแค่รู้สึกว่าเขาเบื่อคนของเขา แล้วเขาก็เหมือนแบบว่า อยากหาสิ่งมาเติมเต็ม เพราะว่า ไม่ว่าคุณคบกับเขาหรือใครคบกับเขา เขาก็จะรู้สึกว่า เขาไม่ได้รับการเติมเต็มตรงนั้น ทีนี้เขาก็เบื่อเนาะ เขาเบื่อความสัมพันธ์ที่เขามี เขาก็เลยเหมือนแบบว่า หาคนคุยมองหาอะไรใดๆเนาะ บางทีเขาอาจจะแต่งงานไปแล้ว settle down ไปแล้วอะ คือการที่คนที่เขาแบบเจ้าชู้ด้วยธรรมชาติของเขาอะเนาะ จะมาแบบว่า การที่เขาแบบ เจ้าชู้ตั้งแต่ต้นกำเนิดนะคะ ต้นตระกูล นิสัยกมลสันดาน เขาก็จะแบบ ไม่ รู้สึกเบื่อนะคะ ในการที่เขา settle down หรือเขาแต่งงาน หรือเขาแบบ มีความสัมพันธ์ที่มั่นคง ดังนั้นเขาก็เลยแบบ คือเขาเบื่อคนรักของเขานะคะ เขาก็เลยเหมือนแบบว่า หันหลังให้แล้วก็แบบ หาอะไรที่มันแบบ บันเทิงใจกว่าเนาะซึ่งคนคนนั้นก็คือคุณเนาะที่เขานึกถึงอยู่นะคะ สุดท้ายแล้วถ้าคุณเอาใจลงไปเล่นน้ำก็อาจจะมีโอกาสที่จะเจ็บ นะคะเจ็บปวด กับความสัมพันธ์ครั้งนี้ได้อีกครั้งหนึ่งก็ต้องถามตัวคุณเองว่าคุณพร้อมไหมที่จะเจ็บอีกครั้งหนึ่งหรือว่าคุณ ไม่พร้อมนะคะไม่พร้อมต้องทำยังไงนะคะไม่พร้อมก็ต้องตัดใจหรือเปล่าหรือแต่ถ้าเอาตามเกณฑ์ดวงนะพี่รู้สึกว่าคุณตัดใจจากเขาไม่ได้คุณก็ รักเขาอะแล้วก็ต้องการเขาอะนะคะ มาดูกันต่อนะ วิจะเอียงคอ ไพ่กรรม Hangman Hangman คือไพ่ของ การลืมไม่ได้อ่ะก็ มันเผลอๆคุณ happy สุดๆด้วยซ้ำอ่ะ คุณ happy สุดๆด้วยซ้ำที่คนคนนี้กลับเข้ามาคุณแบบมีความสุขมากอ่ะ เขาเติมเต็มให้คุณแบบสุดยอดมากนะคะ ในขณะที่หลายๆคนเข้ามาในชีวิตของคุณก็อาจจะเติมเต็มให้คุณได้ไม่ขนาดนี้อ่ะแต่คุณรู้สึกว่าคนคนนี้คือแบบ เป็นคนที่คุณอยู่ด้วยแล้วมีความสุขอยู่ด้วยแล้วรู้สึก happy อยู่ด้วยแล้วรู้สึกมันใช่มันตอบโจทย์มันเข้าถึง Signature Layer Custom Soft Power on the Rock Healthy คือมันแบบมันใช่จริงๆนะ แล้วคุณโคตรภาวนาเลยเผลอๆเคยแบบขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าขอให้คนคนนี้กลับมาแล้วสุดท้ายเขากลับมาคุณรู้สึกว่า mission มัน complete ได้ซ้ำเรื่องอะไรที่ฉันจะไม่เอาคนคนนี้กลับ <laughs> นะ ก็ ลองดูละกันนะคะว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างที่บี้บอกไปไหมนะหรือไม่ก็ลองปรึกษาส่วนตัวกับบี้ก็ได้ว่าการที่คนคนนี้กลับเข้ามาเนี่ยเขามีจุดประสงค์ต้องการอะไรแล้วก็ ควรกลับไปดีไหมหรือควรจะทำยังไงดีนะคะจริงๆเราไม่จำเป็นที่จะต้องตกอยู่ในสถานการณ์เหยื่อเสมอไปเราสามารถที่จะดึงเขากลับมาโดยที่เราอยู่ในสถานการณ์ที่เขาวิ่งไล่ตามก็เป็นได้เหมือนกันนะคะไม่จำเป็นเนาะ แล้วสถานการณ์ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาจะเป็นอย่างไรต่อคะ สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาจะเป็นอย่างไรต่อ ขอเอียงข้างนี้มั่งปวดคอเหลือเกิน ก็อย่างที่บอกนะคะว่าอาจจะมีโอกาสที่จะได้คบซ้อนสองคนมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันเนาะแล้วก็ แต่สุดท้ายอ่ะมันก็ต้องบนพื้นฐานในความถูกต้อง ก็ต้องเลือกคนที่ถูกต้องเลือกครอบครัวมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยอยู่ดีเนาะ คุณก็จะกลับไปเหนื่อยแบบเดิมอ่ะแต่คุณก็จะมีความสุขนะคะไพ่ขึ้นกรรมแสดงว่าคุณกับเขายังไม่หมดกรรมต่อกันนะ อาจจะแก้กรรมอันนี้ก็ได้เหมือนกัน ก็ จะเป็นยังไงต่อก็กลายเป็นคบซ้อนจบกลับมาอยู่ในลูปเดิมกลับมาคบซ้อนกรรมมันยังไม่หมดต่อกันเนาะมันก็ยังแบบแยกย้ายต่อกันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ ไพ่สรุปค่ะ ก็ต้องยอมรับอะว่าคุณจะกลับมาเครียดอีกก็ต้องยอมรับอะค่ะว่าคุณจะกลับมาเครียดอีก The Empress ก็อาจจะมีการแบบ ได้รับการโกหกการปิดบังหรืออะไรที่มันไม่สบายใจอีกเนาะ ก็นิสัยเขาก็ยังคงเป็นเหมือนเดิมอะนะคะ ให้ระวังการทะเลาะแล้วก็แบบแยกย้ายกันอีกนะอันนี้ต้องระวังด้วยนะคะ แต่ถ้าคุณอยากให้เขากลับมาถาวรเลยก็ผูกรักผูกจิตได้นะคะ เพื่อที่การกลับมาของเขาจะได้ไม่ต้องกลับแล้วไปอีกอ่ะกลับแล้วเลิกลากันอีกหมดบุญสัมพันธ์กันอีกนะคะแต่ถ้าคุณอยากหมดกรรมอ่ะให้คุณแก้กรรมคู่แก้กรรมสองคนนะคะความสัมพันธ์ก็จะดีขึ้น มาดูไพ่สรุปละกันคุณควรเอายังไง คือต่อให้ไพ่บอกว่าคุณไม่ควรดึงเขากลับคุณก็ดึงเขากลับนะเพราะคุณรอเขาอะ คุณควรทำยังไงก็ don't take it serious ละกันสถานการณ์มันก็อย่างที่พี่บอกไม่ต่างกับที่พี่บอกเลยก็คือคุณจะต้องกลับเข้ามา อยู่ในความสัมพันธ์รักสามเศร้าเหมือนกันคุณจะต้องอยู่ใน situation หรือสถานการณ์ที่โดนเอารัดเอาเปรียบนะคะ เกมนี้คือถ้าคุณรักเขามากคุณก็จะเสียใจมากนะคะดังนั้น คุณลองชิลๆกับความสัมพันธ์ดูคุณลองไม่ทุ่มเทกับความสัมพันธ์ดูคุณลองให้มันเป็นไปตามธรรมชาติคุณลองแบบว่า แบบทำให้มันแบบว่า เล่นๆน่ะลองแบบรักสนุกบ้างอย่างเงี้ยลองเจ้าชู้บ้างอ่ะอันนี้อาจารย์บาปปะบาร์บี้บาปปะทำให้คุณแบบเจ้าชู้บ้างก็ลองไม่จริงจังกับเขาดูอ่ะลองแบบว่าเผื่อใจในความสัมพันธ์ดูอะค่ะแล้วมันจะดีขึ้นถ้าคุณยังตัดใจไม่ได้คุณก็ไม่ต้องตัดใจไม่ต้องไปฝืนตัวเอง ถ้าการที่การกลับมาของเขามีความสุขเราก็สามารถที่กลับมาเป็นเพื่อนพี่น้องกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันไม่จำเป็นต้องเป็นคนรักกันเสมอไปถ้าการเป็นคนรักกันแล้วมันทุกข์การเป็นคนรักกันแล้วมันไม่มีความสุขอะค่ะเราสามารถที่จะรักคนคนหนึ่งได้ในสถานะอื่นอีก ถ้าคุณโตพอหรือว่าคุณแบบเคยผ่านสถานการณ์ที่มี unconditional love หรือความรักที่ไม่ได้คาดหวังสิ่งตอบแทนอะไรใดๆอะคุณสามารถที่จะรักกับแฟนเก่าหรือรักกับใคร ในฐานะเพื่อนฐานะอะไรได้อีกเยอะอะค่ะคุณไม่จำเป็นที่จะต้องแบบว่า เป็นแฟนยึดติดว่าหูยฉันจะต้องได้คนนี้ชีวิตนี้ฉันไม่มีปัญญาหาใครได้ดีกว่านี้แล้วมันไม่มีทางเกิดขึ้นค่ะ ดังนั้นเราแค่เข้าใจว่า เขาเหมาะกับสถานะนี้นะอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าเขาเจ้าชู้เกินไปเขามีนิสัยแบบ ที่มัน ยากเกินเยียวยาอย่างเงี้ยคุณเอาดึงกลับเข้ามาคุณก็มีแบบความทุกข์ใจมีโอกาสที่จะพังกันเข้าไปใหญ่คุณเลือกที่จะอยู่ในสถานะที่คุณสบายใจแล้วก็ไม่ทำให้ความสัมพันธ์นี้พังไปอีกอันนี้จะดีที่สุดนะคะนี่คือสิ่งที่บีอยากจะแนะนำเนาะก็สู้ๆเป็นกำลังใจให้นะคะก็คลิปนี้สถานการณ์ก็จะเป็นอย่างแบบนี้แหละค่ะประมาณในเดือนนี้นะถ้าตรงยังไงก็คอมเมนต์บอกบีด้วยนะคะเพราะว่ามันเป็นคลิปแรนดอมจริงๆอยากจะได้ feedback เหมือนกันว่ามันตรงกับใครบ้างนะคะลัคนาราศีอะไรที่มีเกณฑ์ต่อชาวกองนี้บ้างจ๊ะ ลัคนาราศีกันค่ะลัคนาราศีสิงห์ลัคนาราศีกุมนะคะแล้วก็ลัคนาราศีพิจิกค่ะ โรแมนติก อุ๊ยต่อให้ไฟดับหน้าก็สวยอยู่ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น มา จริงๆไม่มีไฟสวยกว่าเนาะ มาดู Romantic Angel นะคะนางฟ้าอยากจะบอกอะไรค่ะ Religion Factor นะคะบางคนอาจจะมีเรื่องของศาสนาอายุหรือความต่างทางเชื้อชาติความต่างทางฐานะอะไรต่างๆแบบคือคนเราอะที่มันรักกันไม่ได้มันก็มีปัจจัยอื่นอีกนะมันไม่ใช่แค่แบบความรักอย่างเดียวมันก็เรื่องของศาสนาด้วยเรื่องของ ต่างชาติเรื่องของต่างอายุเรื่องของวรรณะชนชั้นอะไรต่างๆด้วยเนาะที่มันเป็นปัจจัยหลายๆอย่าง deception นะคะก็นิสัยของเขาก็เป็นคนที่ขี้โกหกหรือมีอะไรปิดบังอยู่แล้วนะคะถ้าไม่อยากเจ็บปวดไปมากกว่านี้ก็ไม่ต้องไปหารู้นะคะเพราะคุณก็รู้อยู่แล้วว่าคนของคุณเป็นคนยังไงเนาะ Pay attention with the red flag คุณก็รู้อยู่แล้วคุณรู้ทุกเรื่องสัญชาตญาณคุณแม่นทุกอย่างขึ้นอยู่กับว่าตัวคุณจะหลอกตัวเองหรือเปล่าถ้าคุณไม่อยากหลอกตัวเองก็ลองมาปรึกษาบี้ดูนะคะ Free yourself ปล่อยให้ทุกอย่างเป็นอิสระค่ะคืออยู่กับปัจจุบันให้มากที่สุดนะคะเราสามารถที่จะรักคนคนหนึ่งในสถานะอื่นได้บาร์บี้ก็ย้ำคำนี้เสมอนะจ๊ะอันสุดท้ายนะคะ passion นะคะยอมรับเลยว่าคุณกับเขาเนี่ยเรื่อง18บวกนี่คือเคมีเข้ากันมากมี passion ต่อกันมากมีแรงดึงดูดต่อกันมากแล้วก็ลืมไม่ได้เลยนะคะก็ถ้าลืมไม่ได้ก็ไม่ต้องลืมค่ะเนาะก็ เป็นกำลังใจให้นะคะมันไม่เป็นไรหรอกเนาะมันไม่เป็นไรนะถ้าเราโตพอที่เราจะเข้าใจว่าความรักมัน เอาจริงๆไหม บางคนอะที่เป็นลูกศิษย์ของมาบี้นะ อายุแบบเยอะกว่าบี้แบบถึงขั้นแบบเป็นแม่บี้ได้อะแต่ผ่านความรักมาโคตรน้อยอะ เข้าใจปะ มีนะคือแบบว่าผ่านประสบการณ์ความรักน้อยมากแต่แบบอายุแบบเยอะมากเนี่ยก็มีนะคะอายุมันไม่ได้กำหนดหรือว่าสำคัญว่าใครแบบ จะผ่านประสบการณ์ยังไงนะคะมาดู ข้อความกันที่เขาอยากบอกเราหรือเราอยากบอกกับเขาคืออะไรคะ เธอรู้ใจฉันที่สุดแล้ว จริงๆคุณเป็นเพื่อนที่รู้ใจกันได้เลยนะ ความรักของเราอยู่ตรงนี้ในหัวใจก็ทักก็ยังรักกันทั้งคู่นั่นแหละนะจะดีแค่ไหนหากเราได้กอดกันแน่นๆสักครั้งหนึ่งฉันเป็นของเธอเสมอโอ้ฉันเป็นของของเธอ คู่แท้ที่หากันเจอ ไม่ว่าชาติไหน นี่หวานเจี๊ยบโอเคไว้เจอกันนะคะทุกคนอย่าลืมโปร8เดือน8นะคะในเดือนนี้เท่านั้นใครที่เล็งอะไรไว้แล้วทักมาเดือนอื่นอัพราคาหมดทุกอย่างนะคะใครที่สนใจอยากเป็นลูกค้าเก่าก็มาเปิดบิลอะไรก็ได้นะคะอะไรก็ได้มีมัดจำ มีผ่อนเดือนเดียวแล้วเดือนสุดท้าย <coughs> ครั้งแรกผ่อนครั้งแรกแล้วครั้งสุดท้ายไม่ทำอีกแล้ว ไม่ไหว <coughs> ไว้เจอกันนะคะที่รักบ๊ายบาย